สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือ2นะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับนะฮะ Vios มือ 2 ก็จะมีแต่ Vios ล้วนๆเลยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับผมนะฮะเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตนะครับคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผมจะขอขอบคุณมากเลยนะครับที่คอยติดตามกันอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับ FC นะครับในช่อง Vios มือ2นะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมมี Toyota Vios อยู่ 1 คันนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยอัตราผ่อน rate ผ่อนเนี่ยเท่าๆกับมอไซค์เลยนะครับตามคอนเทนต์นะครับตามหัวข้อคลิปนะครับที่ให้ไว้เลยนะครับผมนะคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Vios 1.5e นะครับเป็นตัวกลางนะครับปี 2012 นะครับผมนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 140,000นะครับก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับรถผ่านมา 11 ปีแล้วนะครับก็อยู่การใช้งานอยู่ที่ประมาณปีละ 1,000 นะครับปีละ 1,000 โลนะฮะเดือนละประมาณ3วันละประมาณ 35 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับคันนี้ได้เป็นสี grey ด้วยนะครับนะฮะตามเรทสีของ Toyota นะครับสี grey นะครับหรือว่าเราเรียกว่าสีเทาดำนะครับคันนี้ค่อนข้างจะเป็นสีหายากนะครับสำหรับ Toyota นะครับผมนะฮะแล้วก็โฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมของปี 12 นะครับนะฮะเครื่อง 1NZ นะครับเครื่องเดิมนะฮะยังใช้งานอยู่นะครับผมแล้วก็เกียร์เดิมนะครับตัวนี้ทนมากๆนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับผมสำหรับ 1NZ นะครับตัวนี้เป็น gen ที่2นะครับ 1NZ จะใช้อยู่ตั้งแต่ gen 1 ถึง gen 3 เลยนะครับผมนะถ้าไม่ทนเนี่ยคงเลิกใช้ไปนานแล้วนะครับสำหรับ เครื่อง 1NZ นะครับของ Toyota Vios นะครับ มาดูกันเลยนะครับคันนี้มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับนอกจากในเรื่องของอัตราผ่อนแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับนะรถที่อัตราผ่อนถูกๆนะครับผมแล้วก็เน้นใช้งานทนๆเกียร์ทนๆนะครับ คนที่ กำลังมองหารถเป็นคันแรกนะผมบอกงี้เลยนะครับว่าบางทีไม่จำเป็นต้องไปดูป้ายแดงเสมอไปนะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ใช้ไปสักพักก่อนนะครับให้พอรู้ในเรื่องของการขับขี่การใช้รถนะครับการเข้าใจในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะครับแล้วก็ค่อยขยับขยายไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะสมนะฮะสำหรับพนักงานที่เพิ่งได้งานใหม่นะครับเพิ่งจบใหม่นะครับหรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ยังได้นะครับตัวนี้นะครับเครื่องทนเกียร์ทนจริงโอเคนะครับคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทผ่อนประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ในโฉมของปี Gen 2นะครับปี 2012 นะฮะกระจังหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัว minor change มาแล้วนะครับเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ minor change ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็นโฉมนะฮะดังนั้นในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับ minor change จนมาดีที่สุดแล้วนะครับถึงจะเปลี่ยนโฉมนะครับไอ้นี่คือในลายการผลิตของ Toyota นะครับแล้วก็ไฟนะครับจะได้เป็นไฟหลอดอย่างนี้เลยนะครับโคมใหญ่ๆแบบนี้เลยคันนี้มีก็เรียกว่าสปอตไลท์นะครับมาให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับมีมาให้ตามรุ่นของมันนะครับตัว E นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับผมล้อแม็กนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับ นะฮะรมดำมาด้วยนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว minor change นะฮะจะเป็นแม็กรมดำมานิดนึงนะครับขนาด 15 นิ้วพร้อมยางมิชลินนะครับ Energy นะ185 60 15 นะครับยางปี 21 นะครับสวยๆแบบนี้เลยแม็กนะฮะดูนะครับ โอ้โหไม่มีรอยเลยนะครับผมใช้งานนี้ คือเจ้าของเนี่ยใช้ระวังมากนะผมค่อนข้าง คันนี้เนี่ยสวยจริงนะครับยางปี 21 ด้วยนะครับยางนี้ดอกยางเหลือเยอะๆเลยนะฮะยังไม่ถึงสะพานยางเลยนะครับนี่นะฮะข้างในยังเป็นขนอยู่เลยนะครับอ่ะมาดูภายในกันหน่อยนะครับใต้ซุ้มล้อนะครับสปริงขดเดิมนะครับโช้คเดิมนะ แล้วก็ในเรื่องโครงสร้างนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพชรยนต์เราคัดรถสวยอยู่แล้วนะครับคัดรถสวยเกรด A นะครับรับประกันในเรื่องของการไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องมานะครับแล้วก็ทุกคันนะครับเล่มนะสามารถโอนได้ตามกฎหมายนะครับผมนะคันนี้มีคิ้วกันกระแทกมาให้ด้วยนะผมพาชมรอบคันก่อนนะครับดูความสมบูรณ์ก่อนนะครับตัวเวทการ์ดตัวกันศาสตร์นะครับมีมาให้นะครับฟิล์มนะฮะมีติดมานะครับแต่เป็นบางๆนะประมาณ40นะครับผมนะฮะเน้นใช้งานได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว E นะครับปี 2012 นะในโฉมของ Gen 2 นะครับตัว E นะครับได้ดิสเบรกมาแล้วด้วยนะครับเนี่ยถ้ากับคันนี้นะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังหน่อยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โช้คเดิมนะครับไม่มีน้ำมันไหลซึมนะครับ เนี่ยตัวโครงสร้างเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับไม่เป็นคัสซีนะครับสำหรับ รถเก๋งนะครับผมให้ดูกันผ่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในรายละเอียดอีกทีนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับไฟท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ ดูสีรอบคัน นะครับ เนี่ยดูความสมบูรณ์ของสีนะครับช่องไฟต่างๆนะครับ นะ คันนี้ค่อนข้างจะสวยมากนะสำหรับใครที่มองหาสีนี้นะครับไม่ใช่หาง่ายนะครับสำหรับสีนี้นะครับ นะสำหรับสี grey หรือว่าสีเทาดำนะสำหรับเป็น ตัว Vios 2012 นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ 1NZ นะครับเครื่องทนเกียร์ทน นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในครับ มาครับเดี๋ยวมาดูภายในกันครับเพชรยนต์นะครับเราคัดรถสวยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าไอ้รถสวยเนี่ยนะครับที่บอกว่าเราคัดรถเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับวิธีการดูนะครับผมให้ดูตั้งแต่ประตูก่อนเลยนะครับผมเนี่ย ประตูนะครับมานะฮะก็ในส่วนของประตูนะครับสีเดิมภายในเดิมนะครับสีเดิมภายในเดิมนะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คนะยังอยู่นะครับผม นะเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับด้านในแล้วก็ในเรื่องของซีลต่างๆนะครับ นะตัวซีลต่างๆที่อยู่ตามขอบประตูนะครับยังอยู่ นะครับอันนี้เดิมๆเลยครับลูบไปไม่มีสากนะครับไม่มีรองสีนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผงประตูนะครับทางด้านฝั่งคนขับนะฮะแผงประตูฝั่งคนขับไม่ช้ำนะครับไม่ถือว่าช้ำเลยนะครับสภาพผมว่ามี 98-99% เลยนะครับคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้เฉพาะคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ล็อกกระจกนะฮะมาดูภายในซอกนะฮะตัวนี้นะฮะวิธีการดูนะฮะดูน็อตหมุดนะครับไม่ขยับนะครับน็อตหมุดขยับไม่ขยับนะครับแล้วก็สีเดิมนะครับดูด้านในนะครับนี่ นะฮะ กับ บันไดทางด้านขวานะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมีการใช้งานมาบ้างนะครับรถไม้140,000นะครับ รถไม้140,000อ่ะคันนี้ ในเรื่องของกระจกนะครับปรับกระจกมองข้างและปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับกระจกนะครับตรงนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับมีที่วางแก้วมาให้นะครับใหญ่ๆเลยนะครับผมว่าใส่เยติได้นะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับตึงๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เข้ามานะครับมึงเข้ามานะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแค่ล้างสีดูดฝุ่นนะอันนี้คือสภาพที่ล้างสีดูดฝุ่นนะครับ นะจะมีสภาพอย่างนี้เลยนะครับเพดานนะครับ นี่เพดานไม่มียันไม่มีขละนะครับคันนี้ไม่แถมเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับเบาะตึงๆนะไม่ขาดนะครับผมนะอันนี้ยังไม่ได้ทำเบาะนะครับ แต่จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งล้างแล้วก็ดูดฝุ่นมานิดหน่อยนะครับ ดูน็อตนะครับข้างประตูนะ ซูมกันชัดๆเลย นะครับนี่นะฮะ ชัดๆนะครับผมเดิมๆนะไม่มีขยับนะครับไม่โดนประแจมานะครับขอบไม่ถลอกนะครับ นะให้ดูอย่างนี้เลย ปึ๊บเลเบลยังอยู่นะครับของมาติดตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับรูปไปนะไม่มีสากนะครับผมนะ ตัวเลเบลข้างๆยังอยู่นะครับ คิ้วนะครับมีติด กันกระแทกมามีโดนกระแทกมานิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะ นี่คิ้วยังคมอยู่นะครับ เหลี่ยมคมสันนะฮะโค้งๆแบบนี้เลยนะครับกระจกโตโยต้านะครับยังอยู่นะฮะทุกบานครบทุกบานนะครับ นะฮะ เอามาดูด้านหลังกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้านะมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับนี่ทุกจุดนะครับลูบไปนะไม่มีสากนะครับแล้วก็การใช้งานในส่วนของ แผงประตูด้านหลังนะครับ เนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับพี่ นะแทบจะไม่โดนรอยขูดขีดนะครับไม่ช้ำเลยนะครับมาดูในส่วนของตะเข็บด้านหลังกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดิมๆนะ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะชัดๆเลยครับ นะดูซอกประตู นะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับซีลนะฮะยังอยู่โอ้โหคันนี้แจ๋วจริงๆครับพี่นะใครที่ดูอยู่นะครับนะฮะสามารถโทรหาผม ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ 093-269-9898 นะครับไม่ต้องให้จบคลิปนะพี่นะคันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเนี่ยเบาะหนังนะตึงๆอย่างนี้เลย นะครับอันนี้คือสภาพที่มานะครับเนี่ยสภาพมาอย่างนี้เลยนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ ใส่เยติได้นะครับที่วางแก้วใหญ่ๆเลย นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพด้านหน้ากันครับ มาครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ โอเคมาละ นะครับ ก็คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 144,000 นะครับ800กว่าโล นะฮะ สตาร์ทมาแล้วนะครับระบบขึ้นปกตินะครับไฟคูขึ้นนะครับนะฮะในเรื่องของตัว Vios เนี่ยนะครับไฟ ในเรื่องของระบบความร้อนน่าจะมี2อย่างนะครับขึ้นคูนะครับแล้วก็ถ้าร้อนก็คือจะขึ้นแดงเลยนะครับสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยที่เป็นสีแดงนะครับสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วก็สีเขียวนะฮะพวกนี้นะครับสีแดงก็คือหมายความว่า ถ้ามันขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีแดงขึ้นมาให้เราจอดรถเลยนะครับแล้วก็ส่วนสีเหลืองคือไฟเตือนต่างๆนะครับให้เข้าเช็คระบบ นะฮะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับไฟที่โชว์ขึ้นของตัว Vios นะเดี๋ยวผมเปิดไฟ ปุ๊บนะครับเปิดไฟให้ดูแล้ว นะครับอันนี้ไฟที่โชว์อยู่ก็คือประตูข้างเขาเปิดอยู่นะครับ วิทยุนะครับ ตัวเขาเรียกว่าตัว front นะครับที่แสดงนะครับยังชัดเจนอยู่นะครับสำหรับปี 12 นะครับแล้วก็สามารถเล่นแผ่น CD ได้นะครับ MP3 นะครับแผ่นดิสได้นะฮะ AM FM นะครับมีให้ปกติอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยไม่มีเป็น multifunction นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้2ใบนะครับตรงพวงมาลัย1จุดแล้วก็ตรงคนด้านข้างนะครับเนี่ยฮะอีก1จุดนะครับผมเดี๋ยวปรับก่อนปุ๊บนะ ฮะนี่ฮะตรงพวงมาลัยนะครับ1จุดแอร์ปรับมือนะครับแอร์ปรับมือนะฮะ โอเคนะฮะเอาไปดูหน้าจอนะครับไฟตอนนี้ไฟดับไปแล้วนะครับแสดงว่าเครื่องยังปกตินะครับนะฮะเครื่องเดินนิ่งนะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับอันนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะครับแอร์สามารถปรับในเรื่องของความเย็นได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะฮะออโต้ปุ๊บ ในเรื่องของที่เป็นการขึ้นลงทางลาดชันนะครับก็สามารถปรับเป็น2เป็น L ได้นะครับนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับ เกียร์ของ Toyota Vios นะครับกับเครื่อง 1NZ นะครับตัวนี้ไว้ใจได้นะครับหลายๆคนพาไปภูทับเบิกมาแล้วนะครับไม่มีปัญหาจริงนะครับ มี power outlet มาให้นะครับในส่วนนี้นะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นะฮะนอกนั้นก็เป็นตัว AUX นะครับนี่นะฮะ เบรกมือนะครับนะฮะอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ นะแล้วก็ที่วาง เก๊ะนะครับ นะฮะ มีที่ใส่กล่องให้ก็ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับภายในเป็นสีดำนะคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของท้ายกันครับผม มาครับมาต่อกันในส่วนของด้านท้ายนะครับนะฮะ ด้านท้ายนี้มีถาดเขาเรียกว่าถาดวางสัมภาระนะครับมาให้นะครับเป็นของวีออสเลยนะครับเป็นของ Vios เลยนะ ก็ภายในก็เรียบร้อยนะครับผมนะภายในจะเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยผมถือว่าเป็นคันคันหนึ่งที่ตั้งแต่รีวิวมานะคันนี้ภายในด้านหลังนะค่อนข้างเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับผมสวยดีนะฮะก็ด้านหลังด้านท้ายนะครับมีเรื่องของยางอะไหล่นะครับมาให้นะครับพร้อมอุปกรณ์พื้นฐาน นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับก็จะมีตัวขันแม่แรงนะครับแม่แรงนะครับบล็อกขันล้อ ยางอะไหล่นะครับนะฮะที่เป็นตัวนี้ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับมีมาให้นะครับ พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวท้ายนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับแน่นอนครับรถมือสองนะครับสิ่งที่ลูกค้ากังวลมากที่สุดนะครับนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเฮ้ยคันนี้ชนมาหรือเปล่านะครับเครื่องสมบูรณ์หรือเปล่านะครับแล้วก็เกี่ยวกับตัวถังนะฮะผุหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมไขข้อข้องใจให้นะครับด้านหลังนะครับชนหรือเปล่านะครับด้านข้างผมให้ดูแล้วนะ อันนี้เดิมๆนะไม่มีชนนะครับด้านหลังเวลาดูนะครับนี่เวลาดูให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยเชื่อมต่อต่างๆ นะครับเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่อต่างๆรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คนะครับต้องมีรูปไปต้องไม่สากนะครับทีนี้เวลาดูต้องดูให้เหมือนกันสองข้างนะครับมาดูข้างนี้นะฮะ นะ รอยเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ชัดไหมอ่ะนี่ นะครับ อ่ะรอยเชื่อมต่อนะครับเม็ดอาร์คนะฮะรางน้ำนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับมีฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะรางน้ำด้านหลังนะครับใต้กระจกนะครับต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้เลยนะฮะเดิมๆนะลูบไปต้องไม่สากนะครับผมนะฮะโคมไฟต้องไม่เปลี่ยนนะครับถ้าเป็นตัวเดิมนะครับ นะฮะไม่มีเหตุอะไรจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเว้นแต่มันขาดหรือว่ามันโดนชนโดนแตกมาอะไรเงี้ยครับอันนี้ต้องเปลี่ยน ในเรื่องของหมุด น็อตฝาท้ายนะครับ ชัดๆ ปึ๊บนี่ นะครับน็อตไม่ขยับนะครับไม่โดนประแจขัดมานะครับขอบไม่ถลอกนะครับ แล้วก็ซีลยางนะครับซีลยางยังอยู่นะครับ เนี่ยซีลยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์คตรงปลายนี้ครับเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับรอยพับอะไรต่างๆนะเดิมๆนะครับรูกลมนะครับ ซีลนะครับ ซีลตรงฝานะครับตัวนี้ยังอยู่นะฮะรูกลมนะครับเม็ดอาร์คตามจุดต่างๆนะครับรอยพับต่างๆนะครับ ต้องอยู่ในภาพเดิมนะครับลูบไปต้องไม่สากนะครับลูบไปต้องไม่สากนะฮะสัญลักษณ์โตโยต้านะครับเนี่ยด้านใน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเนี่ยซีลยางตรงฝานะครับด้านล่างด้านบนนะครับคันนี้โอเคนะครับท้ายไม่โดนมานะครับ อย่างหนึ่งก็คือเราค่อนข้างมั่นใจในทีมของทีมซื้อเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของ การการันตีนะครับคัดรถเกรด A เข้ามาอยู่แล้วนะครับพวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเล็บโอนได้ปกตินะครับผมนะโอเคฝาถังน้ำมันเป็นไงบ้างนะครับคันนี้เติม E20 ได้นะครับแก๊สโซฮอล์ E20 นะฮะเติม 91 ได้แก๊สโซฮอล์ E20 ได้นะครับนี่ความสมบูรณ์ของถังนะครับฝาถังนะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค มาดูในส่วนของด้านท้ายของ ไม่ใช่ด้านท้ายนะครับประตูซ้ายนะครับ ประตูซ้ายนะครับ ดูกันเลยครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คอันนี้ เศษฟิล์ม นะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คให้ยังอยู่นะครับผมรูปไปต้องไม่สากนะครับยางนะฮะกันเสียง นะฮะต้องอยู่ในภาพเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับด้านข้างนะครับไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำด้วยนะครับเบาะฝั่งนี้เป็นไง นะครับตึงๆนะครับไม่ขาด นะถุงจิงโจ้นะครับหลายๆคนผมก็ชอบดูนะฮะไอ้พวกถุงจิงโจ้เนี่ยพวกถุงด้านหลังเนี่ยนะครับพวกใส่เอกสารอะไรพวกเนี้ยผมจะดูว่าเอ๊ะถ้ามันช้ำมาถ้ามันใช้มาเยอะเนี่ยนะครับมันจะหย่อนอย่างนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นรถช้ำนะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแนบสนิทอย่างเงี้ยถือว่าใช้งานน้อย นะครับใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับอ่ะมาดูฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ สำรวจเลยครับเป็นองค์เม็ดอาร์คนะครับ นี่ตามข้างประตูนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไล่ลงไปดูเลยครับเวลาดูต้องดูอย่างนี้นะครับไม่ว่าพี่จะไปดูที่ไหนนะครับแต่ถ้าดูที่นี่เนี่ยพี่จะพบอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่ะหมุด นะฮะน็อตฝา ทางด้านซ้ายนะครับประตูทางด้านซ้ายต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วก็ นี่ นะครับ แผ่นเพจนะครับเนี่ย นะฮะตัวนี้ไปเช็คได้นะครับนะผลิตปี July ปี2นะครับกรกฎาคมปี2นะครับก็จะระบุเป็นโมเดลนะครับ NPC 93 นะครับเครื่อง 1NZ นะครับ1NZ นะครับ Color นะครับก็คือ 1G3 นะฮะตัวนี้เป็นรหัสโค้ดของทางโตโยต้าที่เขากำหนดมานะครับ มาดูซอกประตูฝั่งนี้นะครับลูกค้าก็จะได้สภาพนี้นะผมว่าตรงปกแน่นะครับถ้ามานะ มาดูเห็นด้วยตัวเองนะครับ นะฮะก็ใครสนใจนะครับรีบทักรีบทายผมเข้ามาเลยนะครับผมคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะไม่ต้องรอจบคลิปก็ได้ครับโทรด่วนเลยหรือว่าทักมาที่ LINE แอดข้างล่างก็ได้นะครับนะมีแอดนำหน้านะครับ LENG นะครับ LENG 423 นะเล้ง423 นะครับแคปรูปคันนี้แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะอาจจะไม่ต้องรอจบคลิปนะครับคันนี้ราคา 259,000 บาทนะครับผ่อนประมาณ 5,000 นะครับผ่อนประมาณ 5,000 นะครับพี่ นะครับผมว่าเทียบเท่ากับมอไซค์บางรุ่นได้เลยนะครับ เทียบเท่ามอไซค์บางรุ่นได้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ มาครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะ Vios Gen 2 นะครับก็จะเป็นเครื่องของตัว 1NZ อยู่นะครับ 1NZ พร้อมกับเกียร์นะฮะตัวนี้เครื่องทนเกียร์ทนนะครับผมนะฮะผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ใช้ Toyota Vios อยู่นะครับนี่ฮะผมรีวิวจากการใช้งานจริงนะครับของ Vios ทุกรุ่นเลยนะครับผมนะการันตีเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ตัวเกียร์นะครับตัวนี้ทนจริงๆนะพี่นะไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเปลี่ยนของเหลวตามระยะนะครับแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นเนี่ย ค่อนข้างจะทนนะครับเปลี่ยนใส่น้ำมันผิดยังไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะพี่นะครับนะรถของผมประมาณ 300,000 โลแล้วนะครับนะฮะเครื่องเกียร์ยังธรรมดาอยู่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านในนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะตามเบ้าโช้คนะครับรูกลมๆนะครับผมหมุดน็อตต่างๆนะครับด้านใน นะฮะยังอยู่ในสภาพเดิมเลยเนี่ยผมส่องไฟให้ดูนะครับแก้มขวานะครับลูบไปไม่สากนะครับลูบไปไม่สากแล้วก็สีเท่ากับประตูด้วยนะครับนะ เชื่อมต่อมาถึงคานหน้านะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับคานหน้านะฮะ ดูครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะสีชัดๆเลย นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะครับหน้าไม่โดนมานะครับผมหน้าไม่โดนมาสักนิดเลยนะครับเนี่ย นะมาฝั่งซ้ายนะครับดูหมุดนะครับ นะดูหมุดดูน็อตนะครับผม ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับด้านในนะครับจะเป็นสภาพนี้เลยน็อตฝากระโปรงนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับไม่มีขยับนะครับ นะฮะไม่มีโดนประแจไม่มีอะไรนะฮะ รอยกลมรูกลมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับซีลนะครับยังอยู่นะครับด้านหน้านะครับนะฮะรูกลมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอถอยซูมหน่อย นะฮะสแตมป์นะครับยังอยู่นะครับใส่ลักโตต้านะครับต่อโค้ดมานะครับ ตัวนี้เสียงต้องเป็นป้องๆนะไม่ได้ตึ๊บๆนะครับผมฉนวนกันความร้อนนะครับฉนวนกันเสียงนะฮะยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับรูกลมต่างๆนะยังอยู่นะครับซีลนะครับเดิมๆนะฮะแล้วก็น็อตนะฮะ นี่ก็อยู่ในสภาพนี้นะครับจากนั้นเครื่องนะครับตัวนี้ใช้ได้ยังใช้ได้ยังนานนะสำหรับ Toyota Vios นะครับ จะไม่ผิดตัวนี้จะมี3ตัวนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนไม่แพงด้วยนะครับสำหรับ Vios นะครับ น้ำมันเบรกนะครับอยู่ในระดับนะครับ น้ำมัน coolant ไม่ใช่ coolant นั่นไม่ใช่น้ำมัน ถังพักหม้อน้ำนะครับ coolant นะเขาอยู่ในสภาพนี้นะครับน้ำอยู่ในระดับนะครับ นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเนี่ยสภาพเดิมสตาร์ททีเดียวติดนะครับแผงฟิวส์นะครับอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะฮะแห้งๆนะครับแห้งๆไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ ไม่มีกลิ่นของน้ำมันด้วยนะครับตอนนี้จะมีกลิ่นของ แค่กลิ่นของกับข้าวนะครับที่น้องๆทีมช่างนะฮะด้านหลังผมเนี่ยทำกับข้าวกันอยู่นะหอมมากนะครับ นี่ ตัวเครื่องนะครับ ซีลฝาวาล์วนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยจะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มน้ำมันไหลซึมออกมานะครับผมคันนี้ไม่เคยถอดฝานะครับเดิมๆนะการันตีได้เลยนะครับผมสำหรับ Toyota Vios นะคันนี้นะครับผมเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ Vios อยู่นะครับนี่การันตีจากคนใช้งานจริงนะครับคันนี้เครื่องทนเกียร์ทนจริงนะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็สีนี้เป็นสีหายากด้วยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับคันนี้ 259,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับสามารถทักผมมาได้เลยนะครับตอนนี้นะไม่ต้องจบคลิปนะครับโทรได้เลยนะฮะหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับนะทักไลน์แอดมาก็ได้นะครับแคปรูปแล้วทักมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสรุปกันครับ มาครับ Toyota Vios นะครับปี 2012 นะครับตัว 1.5e นะครับเป็นตัวกลางนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นสี grey ด้วยนะครับหรือว่าสีเทาดำนะครับแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับยางมิชลินนะครับปี 2021 นะครับผมนะฮะแค่นี้คุ้มค่าแค่ไหนนะครับได้ยินแค่นี้เนี่ยนะครับผมว่าของเนี่ยมีล้นๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นของที่ในเรื่องของการเน้นใช้งานนะครับได้เบาะหนังด้วยนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่เยอะนะครับมีแอร์แบ็กให้2ใบนะคันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถเริ่มต้นนะครับรถเริ่มต้นเลยว่าเราจะ คิดจะใช้รุ่นไหนดีนะครับนะฮะจะใช้รุ่นไหนดีที่แบบเป็นคันแรกของเรานะครับแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะครับเน้นใช้งานจริงนะเครื่องทนเกียร์ทนนะครับผมนะฮะซ่อมได้ทุกอู่นะครับอะไหล่หาง่ายนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับคันนี้ราคา 259,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผมว่าเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับบางรุ่นเลยทีเดียวนะครับนะฮะช่วงนี้เนี่ยนะครับใกล้ในช่วงของเทศกาลแล้วด้วยนะครับปีใหม่นะกำลังจะมาถึงนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับมาดูที่บริษัทเพชรยนต์ก่อนนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับติดต่อทักหาผมได้เลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอาชีพนะครับลูกค้าที่เป็น รัฐวิสาหกิจนะครับข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับบริษัทมหาชนนะครับที่มีสลิปเงินเดือนนะครับนะฮะทำงานอายุงาน6ปี6เดือน1ปีนะฮะ ก็สามารถออกคันนี้ได้นะครับแล้วก็ขอเป็นเครดิตดีนะครับหรือไม่มีเครดิตก็ได้นะครับทักมาคุยกันได้นะครับผมเครดิตดีมีผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรอยู่นะครับอันนี้คุยรายละเอียดกันได้นะฮะแล้วในกลุ่มพวกนี้นะผมสามารถทำผลอนุมัติได้ภายใน1วันนะครับผมนะรอรับรถได้เลยนะครับผมสำหรับอาชีพอื่นๆนะครับค้าขายนะครับ ค้าขายมีหน้าร้านนะครับค้าขายออนไลน์นะครับ มีเพจนะครับ Shopee Lazada ต่างๆนะครับขอดูในเรื่องของการส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับออเดอร์ต่างๆนะครับ statement เดินบัญชีนะครับอันนี้สำคัญนะครับผมนะก็สามารถออกรถได้นะครับต่างจังหวัดนะครับเกษตรกรสามารถออกได้นะครับเพียงแค่มี เล่มเขียวนะครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับออกได้หมดนะครับผมคุยรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับต่างจังหวัด นะครับแล้วก็จังหวัดไกลนะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางเหนือนะครับที่ไม่สามารถขึ้นมาดูรถได้นะครับทักมานะครับเดี๋ยวผมส่งรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับแจ่มจริงๆนะคันนี้นะครับเป็นรถที่อยู่ใน list ที่ผมคัดมาแล้วนะครับที่จะนำมารีวิวนะครับให้ชมนะครับทุกคันนะครับที่รีวิวที่ขึ้นรีวิวในช่องนะครับผมการันตีอยู่แล้วในเรื่องของการไม่ชนหนักพลิกคว่ำนะครับน้ำท่วมนะฮะไม่ต่อตัวถังไม่เปลี่ยนเครื่องนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนสามารถโอนได้ตามกฎหมายทุกคันนะครับผมนะฮะก็ใครสนใจนะครับรีบทักรีบทายเข้ามาเลยนะครับสุดท้ายนี้นะ EP นี้นะครับ สำหรับ Toyota Vios นะครับ Gen 2 นะครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับสำหรับที่คนที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมนะฮะโอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ EP ต่อไปจะเป็น Toyota Vios นะครับตัว Gen ไหนนะครับ Gen 2 หรือ Gen 3 นะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ Vios เนี่ยผมรีวิวไม่ซ้ำคันอยู่แล้วนะครับไม่ซ้ำคันรถ Vios นะผมมีเยอะมากนะครับ 30-40 คันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะทักมาได้นะครับอยากดูรุ่นไหนนะครับหรือว่าถูกใจปีไหนนะครับก็สอบถามทักใน Line แอดเข้ามาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ